สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเอเชียทอโต้อีกเช่นเคยนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายบริษัททอโต้นะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะ สีแดงแรงฤทธิ์สวยๆเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นรุ่นฮิตที่ใครหลายๆ คนตามหาแน่นอนนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ได้เป็น Toyota Yaris นะคะ ตัว หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ ได้เป็นตัว Yaris Ativ ด้วยนะคะ สีแดงสวยๆ แบบนี้เลย และที่สำคัญได้ปีใหม่ด้วยนะคะ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆ บอกเลยว่ารถใช้งานน้อยแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ออปชั่นครบเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดตัวรถนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าของเจ้าคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ในส่วนของไฟ Daytime Running Light เรามีมาให้ครบเลยนะคะ และก็ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีมาให้ครบเลยกระจังด้านหน้านะคะ ได้เป็นสีดำตัดกับตัวรถสีแดงได้สวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของป้ายทะเบียนเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้แน่นอนนะ ในส่วนของล้อนะคะของเขาก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะอลลอย two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ รัดด้วยยางดันลอปนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ปีเดียวกับตัวรถเลยขนาดขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ดอกยางลึกๆอยู่เลยนะคะ สภาพสวยนะคะ สภาพเดิมทั้งคันแน่นอนน็อตไม่มีกระดิกเลยนะ ในส่วนของกระจกได้กระจกข้างปรับและพับไฟฟ้าด้วยนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ไฟเลี้ยวมาด้วยในตัวนะคะ คิ้วกันสาดเราติดตั้งให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของฟิล์มเราก็ติดตั้งให้เช่นเดียวกัน กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคะ มือเปิดได้เป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในสักนิดนึงนะคะ ด้านในก็จะได้เป็นตัวเบาะหนังนะคะ กึ่งเบาะผ้าแบบนี้เลยนะ ลายสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ก็สภาพดีเลยนะคะ ด้านในสวยๆนะคะ คอนโซลสีดำแบบนี้เลยนะคะ กับ Toyota Yaris นะคะ แล้วก็ดูตัวนงตัวน็อตนะคะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยสำหรับคันนี้นะคะ แผ่นเพจของเขาตรงรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง แน่นอนนะคะ และที่สำคัญพี่ๆดูหัวน็อตนะคะ ไม่มีกระดิกไม่มีรอยขันรอยแกะแทะใด ๆ เลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ และเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างสักนิดนึงนะคะ โครงสร้างของเขานะอ่ะบอกเลยว่าสภาพใหม่ ๆ เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราแกะโครงสร้างให้ดูเลยนะ นี่โอ้ดึงค่อนข้างยากนะคะอ่ะก็ได้เม็ดอาร์ตนะคะ เม็ดสปอตนะคะ เรียงกันลึกๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมทุกจุดแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อกอไม้ใดๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มๆเลยนะ คิ้วกันสาดสีดำติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ตอ่ะพาชมด้านหลังนิดหนึ่งด้านหลังก็ได้เป็นตัวเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ สภาพเบาะใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็บอดี้กระทัดรัดนะคะ สามารถนั่งได้หลายคนเลยนะคะ ในส่วนของเบาะตอนที่สองนะคะ สภาพไม่มีฉีกขาดเลย บอกเลยว่ารถสภาพนางฟ้าสุดๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพาดูโครงสร้างกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ รีวิวให้ดูแบบละเอียดละเอียดนะคะเผื่อพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ ก็ สามารถดูผ่านวิดีโอของเรานะคะ เบื้องต้นได้เลยนะคะอ่ะนี่โหแกะยากมากเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นโครงสร้างเดิมนะคะแทบจะไม่เคยถูกถอดใดๆเลยนะคะพี่ๆดูได้เลยนะคะ ตัวเม็ดอาร์ตนะ เดิมโรงงานทั้งหมดนะคะ เรียงกันลึกๆสวยๆแบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี โครงสร้างเดิมทั้งหมดตัวนงตัวน็อตไม่มีกระดิกไม่มีขยับ ไม่มีขยื่นแน่นอนอ่ะเดี๋ยวพาดูนะในส่วนของด้านท้ายกันต่อนะสำหรับคันนี้ด้านท้ายของเขาก็ได้เป็นไฟท้ายนะ เดิมโรงงานติดตั้งกล้องถอยให้ครบเลย และในส่วนของโลโก้นะคะ ก็ได้เป็นโลโก้ Yaris Ativ นะคะ เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ โลโก้โครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และเดี๋ยวพาดูนะคะ ในส่วนของห้องเก็บของกันต่อเลย อ่ะ ในส่วนของห้องเก็บของนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ พรมของเขาก็สามารถ เก็บของนะคะ ได้เยอะมากเลยไฟเบรกดวงที่สามนะ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างเขานะคะนี่ นี่ตัวฟูกของเขานะคะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆทั้งหมดนะคะ ตัวน็อตเดิมๆ sealer เดิมๆทั้งหมดนะคะ บอกเลยว่าสวยๆเลยและก็ได้สติกเกอร์นะคะ หกสิบ ปีโตโยต้าแบบนี้ด้วยนะคะ สวยๆเดิมๆทั้งคันแน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวพาดู body ตัวรถอีกฝั่งหนึ่งกันต่อเลยนะสำหรับคันนี้ก็ body ตัวรถนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆแน่นอนนะ บอกเลยสภาพนางฟ้านะคะ ตัวล้อไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใดๆแน่นอนอ่ะพาชมด้านในกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบไขแบบนี้นะคะ และสามารถเปิดฝาท้ายจากกุญแจได้เลยนะคะ เราสตาร์ทให้ดูเลย เลขไมล์การใช้งานนะคะ วิ่งไปที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction นะคะ สามารถควบคุมเสียงผ่านพวงมาลัยรับสายโทรเข้าโทรออกสั่งการได้เลยนะคะ
เป็นการ ประสานงาน และแก้ไขปัญหา
ในส่วนของตัวจอของเขาก็จะได้เป็น
ซึ่งก็ได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว ก็ตอบโจทย์ทั้งผู้ร้องแล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหา
เป็นจอกลางนะคะสามารถฟังวิทยุ เอฟเอ็มเอเอ็มได้นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ
เตรียม
T-Link ได้เลยนะคะ
ผู้ถูกร้อง มาเป็น
ในส่วนของแอร์นะคะได้เป็นแอร์ระบบออโต้ด้วยแสดงผลผ่านหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลย
ผู้ร่วมกันขับเคลื่อน ในการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับ
ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ
ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง
ระบบความปลอดภัยนะคะของเราก็มีให้นะคะ
สักตัวอย่าง
เป็นระบบ
เรามีเรื่องเรียนเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องการอายัดตัว
ระบบกระจายแรงเบรกแบบอีบีดี นะคะหรือว่าจะเป็นระบบเบรกแบบ
มีผู้ต้องขังบางคน
เอ บี เอส เราก็มีให้ระบบการทรงตัววีเอสซี
ถูกอายัดตัวถูกดำเนินคดีหลายคดี
นะคะโหมดการล้อลื่นไถลนะคะ
ดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีความคืบหน้า
มีให้ครบเลยสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลย
ทำให้เขาเสียสิทธิ์ทางด้านราชทัณฑ์ นะครับ
อ่า
ถ้าเป็นแต่เดิม
ห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะสำหรับคันนี้ก็ได้เครื่องยนต์นะคะ ระบบ วี วี ที ไอ แล้วก็ได้ระบบตัว E เข้ามาเสริมด้วยนะคะ ก็คือระบบที่เร่ง speed นะคะ ก่อนที่จะออกตัวนะคะ แบบเป็นระบบไฟฟ้านะคะ บอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ แล้วก็แรงม้าของเขาอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะคะ และคันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ประหยัดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึ ถึงยี่สิบสี่ กิโลลิตรเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสภาพห้องเครื่องของเขานะคะ ก็ ไม่มีนะคะร่องรอยน้ำมันรั่วไหลนะคะ ไอนงไอน้ำแน่นอนแบตเตอรี่อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราเช็คเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนนะคะคันหน้าไม่มีรอยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นสติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะคะ ก็น็อตหัวน็อตเดิมๆทุกจุดนะคะซิลเรื่อง sealer เดิมๆนะคะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะสติกเกอร์ข้อควรระวังนะคะ มีให้ครบนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆไม่เคยถูกถอดถูกเปลี่ยนใด ๆนะคะ ตัวน็อตอยู่ในสภาพเดิมไม่กระดิกไม่ขยับเขยื้อนแน่นอน ตัวน็อตนะคะ ปั๊มสีอยู่ในสภาพสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องก็แห้งๆแบบนี้เลยนะ ในส่วนของพพรพรบภาษีนะคะ เราต่อให้ครบเลยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็น Toyota Yaris นะคะ Ativ ตัว หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ กับเลขไมล์แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาค่าตัว สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ รีบจับรีบจองก่อนหลุดจองเลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ เดี๋ยวมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย หรือใครอยากซื้อสดก็มีเล่มพร้อมโอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันคลิปหน้าจะมารีวิวรถเก๋งนะคะน่าใช้สภาพสวยๆให้ได้รับชมอีกเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ